พี่น้องเอ้ยหามื้อนี้บ่
เออหากอาหารหน่อไม้บงหมดเลยเด้
แม่นบ่ เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไม่บงบ่
หน่อไม้บง
โอ้แกงแซ่บเด้อเนาะ
ไม้บงหน่อไม้ฉลาม
หน่อไม้สลาม
อืม
คือหยังหน่อไม้สลามแบบใดไม้บงหน่อไม้ไล่
เจ๊บังเหมือนดึกจะไหนบักไง
อ้าวมันหยังเยกบาดนี้
มาบักไงเจ๊
อ่านอาบังอาบังหยังบัดข่อยบ่ได้เป็นอาบังได
หน่อไม้
เป็นไปขายแท้น่ะ
ขายอยู่ตลาดอัน
ไปขายตลาดชิปูนผู้
เอ
สิย่างไปชิปูนผู้นี่น่ะ
อย่างไปสปอน
โอ้โธ่ ลึกแท้ เอ้ยทงเท่าไรน่ะเอ้ย
ต้องสิบพัน
แกงให้กินน้ำก็ได้ก็ได้บ่
ได้
ได้
น้องเฮานี่
ฮะ
น้องเฮา
สั้นๆนี่
เออน้องเฮาเขาเป็นลูกเพอเขา
เออ
เขาเป็นลูกเพอเขา
อ่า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 
ให้น้องให้น้องแกงทำไม
บ่เป็นหยังครับบ่โยกจะไปซื้อ อ่าขายธงเท่าไรน่ะ
ตรงสิบสี่หก
อืมสี่ธง มามาสิซื้อซอยมา
แม่นี่ ผักผักกระซิบ
พัก
อืมผักกูดผักน้ำ
เบิดหันสิบพัน
เออ
โอ้ยเนาะ อ่าพี่น้อง
มั่งบ่าวเออนั่นแหละไปขายหน่อไม้มั่ง
เขามั่งยังน่ะ
มั่งเขากินละ
เขามั่งมื้อข้าวกิน
อืม
โอ้ยกระบาบกระโบ
ไม่ได้ลูกเฮาพระเดวเฮา
ผู้เดียว
เออ
เพื่อนเจ้าอยู่ที่ไหน
พูนจะพูด
เจ้าอยู่กับไผฉันน่ะ
อยู่กับพวก
อยู่กับผัว
อืม
แต่บ่มีลูก
ลูกเอาโพแล้วมันเมื่อเฮินค่ะ
โอ้ยบ่แม่นบ่มีลูกอันนั้น ลูกเอาผัว
ลูกเอาโพ
โอ้ยเมื่อย
ได้แต่พอเดวลูก
ได้ผู้เดียว
เออ
โอ้ยไปเอาผัวป้าจ้ำ เอาผัวป้าจ้อย
ว่า ผัวจะอยู่น้ำกันเนี่ยแล้ว
บ่แม่นลูกเจ้าน่ะไปเอาผัวผัวป้าช้ำ
บ่ไปปะลูกเขาอยู่บ้านนรงค์พุ่นละ
นี่เราบ่เข้าใจฮะว่าได้ อ่ะลูกเจ้าน่ะไปเอาผัวแล้วบ่
เออ
เออนั่นแหละไปเอาผัวป้าเจ้าจ้อยเนาะบ่มาอยู่นำแม่
จ้า จ้า
เออเท่าไรเบิดหั่นน่ะ
นี่
เท่าไรเบิดน่ะแม่น
ห้าสิบ
ห้าสิบพัน เอ้ยเนาะเอาเอา เอาสิให้เจ็ดสิบเด้อ
ขอบใจเลยบ่าวเด้อใจ
ได้ ได้ได้ได้ผมมีข้าวกิน
อืม
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงใช้ทั้งลังก็ได้มั้ย อืมโอ้พี่น้องเอ้ยหามื้อนี้บ่
เออหากอาหารหน่อไม้บงหมดเลยเด้
แม่นบ่ เออสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ ไม่บงบ่
หน่อไม้บง
โอ้แกงแซ่บเด้อเนาะ
ไม้บงหน่อไม้ฉลาม
หน่อไม้สลาม
อืม
คือหยังหน่อไม้สลามแบบใด
เขาทางให้เด้
อันนี้เจ้าบ่กินบ่นี่
ผักน้ำ
อืมเอาไปขายนี่กะเป็นหยังคือขาย เจ้าบ่กินบ่บ่อยากบ่
ได้แล้วยังแล้วนี่เหินนะเว้นได้ตัวกินอืม
มีอยู่ เออ
นะเว้นได้ตัวกินนะเว้นมา
อืม อ่ากินกับหยังอันนี้กินแบบใดนี่
เจ้ากะปิ
เจ้ากะปิ
ปลาแดกกระแซบกะปิ
กินกับแกงหน่อไม้นี่ก็ได้บ่
กินกับแกงหน่อไม้ก็เป็นน่ะต้มจำแจ่วกินกับหน่อไม้
เอ่อผักกูด
ผักกูดผักน้ำ หน่อไม้บงไม้ไล่ปนกัน
อืม อืม ไม่บงไม่ไล่
เจ๊บักเหมือนต้องจะน่าบักไง
อ่ามันยังเยกบาดนี่
มาบักไงเจ๊
อ่านอาบังอาบังยังมันข่อยบ่ได้เป็นอาบังได
หน่อไม้คือเฮาคือว่าหายหน่อไม้หายผักมามาเจ๊อันอันเลย
เอ อ ยังอีกบาดนี่
เจ๊เออเรื่องของ
เอา โอ้ ยังน่ะ ยังแล้วไปขายยังน่ะ
หน่อไม้ไปน้ำเฮานี่
เอาไปน้ำกัน
เออนี่ของเรานี่
เอ่
เอาชอยเราแน่
อ อ่ะให้เอาช่อยอีก เอา เนาะ
สิบพันอันนี้สิบพันอันนี้สิบพันเอาชอยลาวแน่
ตาย คนแรกนี่
คนเฒ่า
คนเฒ่าโอ้
เออ
ย นี่
เบิ่ง
เอาไม่สู้เอาห้าสิบพัน
เอ๊ะโกโก้น่าไหวโกโก้โกโก้
เออเอาบ่ทอนก็ได้เด้อ
อยู่ดีแม่ได้รู้
ได้
ขอบใจเลยล่ะ
เออเนาะ โอ้ยจะกินได้แล้วบาทนี่คือสิมุ้ยคนหมองแกงบาทนี่
แกงใส่ปลาแดก
อืมเมื่อบ่บาทนี่
เมื่อและบริขายและหมดและเมื่อ
เอ่อเบิดแหละ
อืม
ตายเจ้าบ่เสียใจบ่
บ่ไม่ได้เสียใจ
เออยันว่า
ได้เงินนี่ก็ชื่อเขา
ยันยันว่าบ่ได้ไปขายแล้วเสียใจ
บ่ไม่ได้เสียใจ
<laughs> โอ้ยพี่น้องเนาะ เออ โอเค ไปได้อยู่บ่บุ ไปได้บ่ วัยรุ่น อ้ายพี่น้องเลย ไปฉันเอาอันนี้เอาเมื่อเอ่อเอาเข้าในเมื่อกินเนี่ยเอา พี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะไม่ไง เออ เอานี่ เอานี่เอา
ขอบใจเด้อ
โดยทั้งข้าวทั้งปลากระป๋องทั้งมีนี่เด้อ โอเคเอาไม่ตู้เอา
เอ็ดอย่าง
เลยซื้อซอยแถมข้าวให้พร้อมเด้อ
เออเออ
อ่า โดยไปบำบำบาดนี่ อ่าไปเลย <laughs> พี่น้องเอ้ย ไปเมื่อก่อน โอเค บ๊ายบาย อยู่ดีมีเฮง อยู่แดงมีฮี โอ้ยเนาะ นกน้อยตัวเดียวก็ยังนกน้อยตาบอดยังเอามันมาขายก่อน เออโตเท่าไรแม่นี่
เจ้าของลาวให้สาวพันนะ
เจ้าของฝากมา
ค่ะไปหาเก็บผักเก็บของไปหาเก็บผัก แก้เอา
ไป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 ใส่ มาขังมันไว้เห็นยัง เจ้าสิบ่จับเอาบ่ เบิ่งมันสิไปไกลได้อยู่บ่บินไปอยู่บ้างนกเนาะ
เบิ่งลองเบิ่ง
ไปได้อยู่บ่โอ้บ่ได้นี่บ่ได้นี่
ได้แล้ว ปีกหัก
ปีกหักแล้ว
โอ้
โอ้ยบ่เอาซั่น
หัก
เอาไปปล่อยมึงไหม
เอาไปปล่อยหม้องใหม่นั่นนี่ปล่อยแท้บ่ได้เด้บัดนี้
ไปปล่อยมึง ปล่อย
จับเอาคืนเนาะ
ปล่อยมึงนี่บ่ได้ดอก <laughs> ครับ เอาไปปล่อยมึงไหมปล่อยมึงไหม อ้าวสามพัน
เยอะมีได้หมดหน่อยบ่จะคล้องเก็บผักเอาลกาทอนแล้วป้าทิว
ไม่ได้เงินน้อยเหรอเฮ็ดได้ได้ละบาทนี่ เออ
ได้เป็นนอนบ่เนาะ
ทงทงเท่าไรก็
นี่
โอ้ยกัน ทุกหรือเปล่า
ชิมชิม
สิบพัน ฮะ สามทง เอ้ยเมียนพวกเจ้า เอา เอา
ใจ
นกน้ำเด้อสามพัน
จ้าขอบใจ
โอเค เอานก
ได้มันบ่น้อยเสือจ้าเอ้ย
เอานกไปปล่อยกัน
ไหนก็นั่น
ไป ทั่ว จะเอาไปซะ
มีสามสิบป่ะป่อยมีป่ะ ธรรมดาบินไม่ได้
มา นี่แหละเดี๋ยวป่าเล่าป่านี่แหละ ไก่เฮือนคนแน่ เอาไปปกละ ไปเด้อบัดนี้เด้อ จิ้ว จิ้ว ไป เออไป ไป ไป โอเค ยังน้อยอยู่ ปีกยังบ่แห้งพี่น้องเออไปไปไป อ่าหน่อยจังหน่อยก็ไข้กว่าเพิ่น จังใดก็ตายแน่นอนนะก็สิเว้าแล้วกับพี่น้องก็อยู่ในนี่เนาะอันนี้ยังยังว่ามีโอกาสรอดแน่ ถ้าเพิ่นไปเพิ่นมีบุญเพิ่นก็รอด แต่เพิ่นมีบาปเพิ่นก็อาจจะ โดนสัตว์แนวอื่นกินนะก็แล้วแต่เพิ่นเฮาได้ปล่อยเพิ่นเลยเนาะ ไปเดินทางต่อบัดนี้พี่น้องเอ้ยบ๊ายบาย